วันเกิดที่ผ่านมาก็ทำงานครับ
ครับ
ทำงานทั้งวันครับถ่ายละครที่กองโนราสะออนครับ
อืม โมเมนต์ก็มีพิเศษเนาะเป็นแบบพิเศษ
มีครับ ก็เราเอ่อ <laughs> น้องมามาเอ่อมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแล้วเอาเค้กมามาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่กองอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆก็ที่กองเขาก็แบบมีทานข้าวมีอะไรกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็จัดจริงๆมีจัดขนมอะไรไปเลี้ยงที่กองอะไรเงี้ยครับน้องเป็นคนทำ
เออ ครับ อืม
ครับ เซอร์ไพรส์นี่คือมีเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างพี่
เซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้างน้อง
ก็เค้กเฉยๆครับไม่มีอะไรครับมีแบบเราก็เป็นคนบอกทุกคนอยู่แล้วว่าแบบวันเกิดไม่ได้แบบอะไรมากหรอกอะไรเงี้ยไม่ได้สนใจว่าแบบจะต้องจัดงานหรืออะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยครับก็วันวันหนึ่งแหละแต่ว่าทุกคนก็ทำให้ด้วยด้วยใจอะไรเงี้ยครับก็
อืม อืม
อืม
น่ารักมากๆครับ
มีของขวัญอะไรพิเศษไหมพี่
มีของขวัญอะไรพิเศษไหมจากน้องครับ
ของขวัญพิเศษเหรอครับก็เขานั่นแหละครับ
โอ้
ครับ
หวานมาก
ก่อนหน้านี้ก็ไปเอ่อพักผ่อนทั่วไปครับแคมปิ้งต่างๆนานาอะไรเงี้ยครับ
เออของที่เป็นชงเป็นชิ้นอะไรอย่างเงี้ยตูมตามมีไม่มี
ไม่มีครับผมไม่ได้ขอครับผมผมบอกแล้วว่าว่าไม่ต้องซื้ออะไรครับก็แค่แบบแค่แบบเป็นคนเป็นคนที่น่ารักแบบนี้
เออ อืม
อืม
อยู่ด้วยกันมีความสุขดีอะไรอย่างนี้ก็พอแล้วรักกันแบบนี้ก็ดีแล้ว
อืม อืม
อย่างพี่ตามให้ของขวัญอะไรเป็นวันเกิดตัวเองไหมพี่ปีนี้
เออส่วนตัวเราอยากได้อะไรไหมครับ
เอ่อยังไม่มีตังค์เลยครับผมพอดีว่าเอ่อเพิ่งได้กลับมาทำงานครับผมก็จริงๆของขวัญปีนี้ถ้าสำหรับผมที่ผมรู้สึกว่ามันมันดีที่สุดคือคือเราผ่านพ้นวิกฤตหลายๆเรื่อง
อืม
อืม
มาอะไรเงี้ยครับเราเราโตมาจนถึงอายุแค่นี้เรามีชีวิตที่ที่เขาเรียกว่ายังอยู่ดีกินดีมีงานการที่ดีทำ
อืม
มีคนรักรายล้อมมี มีโอกาสได้ได้ทำสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์ต่อไปอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็รู้สึกว่าเป็นของขวัญที่ดีสำหรับตัวเองแบบอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเป็นชิ้นของอะไรจริงๆเลยเพราะว่ามันมีหมดแล้วครับมันไม่ได้ต้องการว่าจะต้องมีอะไรมากไปกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ขอแค่มีเวลาใช้ชีวิตก็พอละอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช้ชีวิตนี่คือใช้ชีวิตกับใครพี่
ใช้ชีวิตคือแบบ
ใช้ชีวิตนี่แหละครับปกติฮะอยู่กับครอบครัวบ้างอยู่
เอ้ย เออ
เออเออ
กับคนรักครับผมครับผม
ครับเออคือกับน้องคือตอนนี้มันโอเคอะไรความสัมพันธ์เรามันระยะเวลาอะไรนี่มันแฮปปี้ไหมพี่หนุ่มโอ้
มันมันมันดีมากอยู่แล้วครับมันดีมากก็คือคือเราเรามีความสุขทุกวันอะไรเงี้ยคือ
อืม
อืม
ที่เหลือคือแบบว่ามันเป็นมันเป็น moment ที่ดีกับการที่เราได้ใช้ชีวิต
อืม
มากขึ้นเราได้อ่าใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ดูแลกันอย่างดี
อืม
เรียก เรียกได้ว่าคลั่งรักไหมพี่ พี่ตูมตาม
ใช่ครับคลั่งรักมากครับ
คนคลั่งรักเอ้ย
<laughs> ครับ
เออ
ครับผมผมปฏิเสธทำไมอะครับผม
อืม อืม
เออความสุขเนาะผมมีความสุขแค่นั้นแหละ
เออ เออ
อืม
เรื่องแบบแต่งเติงอะไรอย่างเงี้ยพี่ตูมตามเรามีคิด plan อนาคตไว้เออเราบอกว่า
ก็มีวางแผนไว้บ้างครับก็มีวางแผนไปแล้วแต่ว่าแบบเอ่อรอจังหวะเหมาะสมก่อนครับผม
อืม อืมครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับกับกับ
แฮปปี้ดีครับ
อืม
ทั้งสองฝ่ายแหละครับก็ก็ปรองดองรักรักกันมั่นคงดีอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อืม
อืม
ก็พูดคุยไปมาหาสู่กันอยู่
ม
มีเรื่องงอนเรื่องนอยอะไรกันไหมพี่ช่วงนี้
เออคุยกันเวลา
อืมไม่มีนะครับคือไม่ได้มีอะไรเป็นเป็นประเด็นอะไรเลยไม่มี
อืม
อืม
เรื่องอะไรที่มันเป็นแบบเป็นจริงเป็นจังอ่ะมีแต่แบบ งอนง้อน่ารักตามภาษาอะไรเงี้ย
อืม
ธรรมดาเป็นปกติครับ
อืม เออแต่ก็แบบมี moment sweet อะไรตลอดเนาะในแบบสื่อไอจีของคู่เราอะไรเงี้ย
ใช่ครับ เรารักกันทุกวันอยู่แล้วครับ
เออ
<chuckles>
โอ้ยหวานมาก
เขินเหรออันนี้อันนี้คือเขินเหรอพี่
ไม่ไม่คือ
เออคือเขิน
เกินแล้วนะเกินแล้วเกินแล้ว
เออ
ไม่คือจริงๆคือจริงๆก็อย่างที่บอกแหละว่า เอ่อโตมาอายุขนาดนี้แล้วก็มันเลขสามแล้วด้วยอะไรเงี้ยครับก็ได้คิดหลายเรื่องอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่า
อืม
เราเรามีเวลาในการ ทำงานในการทำให้ทุกคนมีความสุขต่างๆ
อืม
อืม
หรือว่ามีตอบแทนสังคมด้วยผลงานหรือว่าด้วยการช่วยเหลือสังคมอะไรต่างๆเราทำเพื่อคนอื่นมาตลอดแหละ
อืม
แต่สิ่งที่สิ่งที่เราต้องคำนึงมากขึ้นคือเวลาที่มันมีมี ที่เราหามาเราได้มีเวลามากขึ้นเนี่ยเราควรจะไปใช้กับอะไรอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็โฟกัสเรื่องคนรักและครอบครัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่า มันต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับต้องต้องมีเวลาแล้วก็มีความสุขให้มากอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
พี่ดำ
อืม
หน้าจอหวานขนาดเนี้ยพี่แล้วอยู่กันสองต่อสองอย่างเงี้ยฮะมีพูดแบบเรียกกันว่ายังไง
ครับ
เออ
ก็
มีคำ
ชื่อเรียกกัน
เรียกเบฟก็
เรียกยังไง
และกัน
ก็เรียกเบฟเบฟอย่างที่ทุกคนเข้าใจครับก็เรียกเบฟ
เออ
อ๋อ
เบฟปกติ
เรียกแบบแบบ
เบบเบบ
ใช่ ใช่มันไม่ได้มีไม่ได้ไม่จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบ
อืม
แปลกประหลาดอะไรหรอกเพียงแต่ว่าแบบเพียงเพียงแค่ว่าแบบเรา
อืม
เรา เรามีความสุขแบบไหนเราก็ก็รูปแบบของการใช้ชีวิตที่ทุกคนเห็นมันก็ประมาณนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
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 ใช่ครับ
อืมพอเปิดตัวแล้วมันแบบคนอาจจะแบบคาดหวังหรืออะไรเงี้ยเราเกรงเกรงกดดันอะไรอย่างงี้ไหมพี่ตูมเราแบบว่าพอเปิดตัวจริงจัง
อะไรนะ
เปิดตัวแล้วกดดันไหม
แล้วเออ กดดันคนอาจจะแบบเออคาดหวังความรักของเราอะไรเงี้ยพวกเรา
จริงๆมันเอ่อ เราไม่ได้รักกันเพราะใครครับ
อืม
รักกันเองครับเราก็เรามีกันแค่สองคนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น ไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่บนคนคาดความคาดหวังของใครอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขก็พอแล้วอะไรเงี้ย
อืม